สวัสดีครับพบกันกับ ทานหมดเลยนะ ขออภัยครับผม <laughs> พบกันกับข้างทาง 7888 ครับผม เนาะวันนี้มีของใหม่2อย่างแต่พอดี พวกนี้ก็เป็นแบบ มาให้ชมเนาะ ก็มีพร้อมส่งค้างสต็อกอะไรอย่างงี้เนาะครับผม บางอันก็มีคนจองแล้วเนาะครับผม อันนี้ต้องอันดับแรกต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่ รับชมติดตามกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมนะครับผมพี่ๆทุกท่านนะครับผมเป็น เปรียบเสมือนสปอนเซอร์ผมนะครับผมที่ให้กำลังใจผมนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาชมใหม่นะครับผมหรือเป็นลูกค้าใหม่เนาะ ก็ผมก็กราบขอบพระคุณด้วยนะครับผมและกราบขอบพระคุณลูกค้าเก่าทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะมันก็หลายคนเนาะเยอะจริงๆพี่ <laughs> บางทีของเอามาโชว์ คลิปลงคลิป วันนี้ตอนเช้าพรุ่งนี้ไอตอนเย็นก็โทรมาทักมาจับมาจองกันแล้วเนาะครับผม เนาะก็ดูๆไปครับอันไหนถูกใจก็บูชาอันไหนอันนี้ก็ อันนี้ครับผมเนาะ โทรมาปรึกษากันได้เนาะส่งรูปมาถามได้เนาะอันไหน แท้อันไหนเก๊เนาะอันไหนน้องดูขาดน้องก็ดูให้เนาะอันไหนดูไม่ขาดน้องก็จะเอาไปเช็คให้อีกทีนึงเนาะครับผมให้พี่ๆที่มีความรู้มากกว่าผมช่วยเช็คเนาะครับผม เนาะอันนี้ใครที่ อยากซื้อขายผมเนาะอันนี้เอาสแกนอันนี้ผมให้สแกนเนาะครับผมสแกนเนาะสแกนไลน์ผมเนาะอันนี้หรือค้นหาเบอร์โทรนี่ก็ได้เอาเบอร์โทรนี่ไปลงค้นหานะครับอันนี้ก็เป็นเบอร์โทรติดต่อผมเนาะครับผมเนาะเบอร์เดียวกันอันนี้เลขบัญชีผมเนาะถ้าเป็นนอกเหนือจากนี้นี่ถ้าสมมุติว่าพี่ทักไปอีกคนนึง ไปขึ้นไลน์ปุ๊บ คุยกันแล้วพอดีไม่ใช่บัญชีเลขบัญชีนี้เนาะ ก็ขอให้พี่ๆอันนี้หน่อยนึงเนาะครับผมเพราะว่าอันนี้ณตอนนี้ผมใช้อันนี้อยู่เนาะอันนี้ผมใช้อันนี้อยู่ผมจะไม่ใช้อันอื่นบัญชีอันอื่นเนาะครับผม เนาะถึงจะเป็นชื่อบัญชีผมนี่ชื่อผมอันนี้ผมแต่ว่าบัญชีนี้ต้องเป็นกสิกรกับหมายเลขนี้เท่านั้นเนาะครับผมถ้าอันอื่นน้องยังไม่ได้เปิดเนาะน้องก็ไม่มีเงินเยอะขนาดนั้น <laughs> พอดีน้องก็ ขายได้เล็กๆน้อยๆเนาะช่วงนี้ก็ได้กำไรน้อยเนาะหลังปีใหม่ใช้ตังค์ไปเยอะเนาะครับผม <laughs> ก็เลยยังไม่ทำบุญก็จะมีทำบุญมาบ้างเนาะครับผมก็ มีหยอดตู้เนาะครับผมเนาะมีหยอดตู้ค่าน้ำค่าไฟพอดีไปวัดมาเนาะครับผม เนาะไปหาหลวงพี่มาเนาะ ก็ไปเอาของไปส่งเขาด้วยครับผมพอดี เขาสั่งของไว้ก็ไม่ได้ลงคลิปเนาะครับผมเพราะรีบๆเนาะครับผมอันนี้ก็เวลาติดต่อผมเนาะครับผมเนาะถ้านอกเหนือจากนี้ก็ลอง ทิ้งไว้ก็ได้เนาะส่งไลน์ทิ้งไว้เนาะหรือว่าลองโทรมาเนาะครับผมโทรมาถ้าใครจะโทรเนาะครับผมเผื่อผมว่างรับเนาะครับผมเนาะอันนี้ต้อง น้องก็กราบขอบพระคุณด้วยเนาะครับผมมา3 นาทีแล้ว อันนี้ก็จะเป็นของตกค้างนะครับผมที่ผมแกะกล่องไปคลิปที่แล้วเนาะกับ หลายๆคลิปเนาะบางคลิปก็นี่แต่อันนี้ก็ของมาใหม่ก็มีคนจับจองไป1 เหรียญแล้วครับเนาะจับจองไป1 เหรียญเนาะเอามาตอนไหนน้องว่าจะเก็บก็ไม่ได้เก็บเลยมีแต่คน เอา <laughs> มีแต่คนแบ่งๆไปเนาะครับจับจอง1 เหรียญก็เหลืออันนึงเนาะครับผมเหลืออันนึง เนาะอันนี้ก็ เหลืออันนี้เนาะเหลืออันนี้ <coughs> เหลืออันนึงเนาะอันนี้ถ้าใครสนใจก็ทักมาครับผมพญานาค ดวงเศรษฐีพันล้านนี่ครับผมเนาะ อันนี้ก็สวยๆออกปีไหนเนาะออกปี662มั้ง เอ้ย ไม่ใช่661หรือ62เนี่ยน้องจำไม่ได้เนาะสวยๆครับสภาพในสีเป็นรุ้งๆเลย สวยเลยครับนี่ สวยๆครับผมนี่ครับ จมูกยังไม่ผ่านกันใช้จมูกยังคมอยู่ครับเนาะพญานาคก็ยังไม่สึกเลยสวยๆครับผมเนาะ ปีนี้ปีเสือเขาอ่ะใช้พญานาคก็ดีเขาอ่ะนะ ราคาก็เลยแพง น้องเอามาเกือบไม่ทันเนี่ยราคานี้ อันนี้ก็พุ่งไปเกินผมก็มีบางคนเขาขายเกินผมก็มีเนาะ ครับผมเพราะว่าเขาเริ่มตามหากันเนี่ยเขาเริ่มหากันนี่ครับนี่น้องได้มาใหม่ก็จะมีตัวนี้นี่ตะกรุดลูกอมเนาะ เสกน่าจะเสกปี63มั้ง จะเป็นมันนานนานเหมือนกันครับผมนานนานประมาณปี63จะเป็นหรือปี ประมาณ62 63เนี่ยครับน้องก็จำไม่ได้เนาะ อันนี้น่าจะ ปลุกเสกพร้อมไอ้อะไรนะตะกรุดณร้อยนางนะครับตะกรุดณร้อยนางนี่คนเขาเงียบกันเลยเนาะ ก็ราคาก็ไป ถึง2แล้วเนาะ 2,000 ก็มีนะครับผมเนาะเพราะมันก็บูม เนาะก็ของแรงด้วยแล้วก็มีผ้ายันผืนใหญ่เนาะผ้ายันผืนใหญ่แล้วก็ติ๊กเกอร์อันนี้ติ๊กเกอร์อันนี้ผ่านพิธีปลุกเสกของหลวงพ่อหมดเลยนะครับ ผ้ายันนี่จะเป็นผ้ายันปู่เจ้าสมิงพรายนะครับผมมาเดี๋ยวขอเก็บนี่ก่อนเนาะถ้าใครสนใจทักมาครับผมเนาะ นี่ครับสอบถามราคาได้เนาะ แล้วค่อยเก็บนี่ก่อนมาเรามาดูของใหม่ นี่ครับอันนี้จะเป็นเรามาดูผ้ายันก่อน ผ้ายัน เอา ได้เท่านี้ นี่ผ้ายันจะออกวัดสว่างโสพลเนาะที่หลวงพ่อได้ปลุกเสกมาเนาะครับผม เป็นครูบาอาจารย์ของท่านอีกท่านหนึ่งเนาะที่ว่าท่านนับถือเนาะครับผมเป็นปู่เจ้าสมิงพรายเนาะเป็นผ้า ดิบสีดำเนาะใช่ไหม น้องก็ดูไม่เป็นเนาะเรื่องผ้าเนาะก็น่าจะเป็นผ้าดิบเนาะครับผมแล้วก็มีตา นี่ครับรุ่นบูชาครู นี่ครับผม เนาะเป็นรุ่นบูชาครู จะปลุกเสกพร้อมกันกับเหรียญนะครับผมจะเป็นงานปลุกเสกพร้อมกันกับเหรียญจะเป็น <laughs> ครับผมงานพิธีปลุกเสกพร้อมกันกับเหรียญปู่เจ้านะครับผมนี่ครับข้างในเหรียญเนาะ อันนี้ อาจารย์ พระครู ปิยนัทเนาะถ้าเอ่ยชื่อผิดก็ตั้งกราบขออภัยเนาะครับพระอาจารย์เนาะผมก็เรียกว่าพระอาจารย์เต๋าเนาะ <laughs> ท่านก็ได้เอาเสือหลวงพ่อไปสักนะครับจะเป็นเสือตัวนี้นะครับผมซึ่งหลวงพ่อได้อนุญาตแล้วเนาะมอบให้ทางลูกศิษย์สามารถไปสักได้นะครับผมทางวัดสว่างโสพลเนาะถ้าใครอยู่ใกล้แถวนั้นเนาะอยู่สุรินทร์เนาะอยู่ใกล้วัดสว่างโสพลเนาะ ก็ท่านก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์โบลีเนาะสายเสน่ห์เนาะมหานิยมเนาะครับผม ก็ไปสักได้ครับเสือตัวนี้เนาะครับผมใครอยากสักเนาะ สามารถสักได้ครับผมเนาะขึ้นครู อะไรได้เนาะเสือหัวขาดตัวนี้เนาะทางวัดสว่างโสพลสามารถสักเสือตัวนี้ได้เนาะครับผมเนาะได้ขออนุญาตแล้วก็ได้อนุญาต ให้ทาง พระครูปิยนัทเรียบร้อยแล้วเนาะครับผมเนาะเป็นทางการเนาะครับอันนี้ผ้ายันก็จะเป็นหมึกสีทองเนาะครับผม อันนี้ก็สกรีนมาเนาะครับผมเนาะ ก็ราคาไม่สูงครับผมราคายังไม่สูงเนาะราคายังไม่สูง เนาะ อันนี้ก็ติ๊กเกอร์ก็ราคายังไม่สูงนะติดรถสามารถติดรถติดร้านค้าติดอะไรก็ได้เนาะครับผมอันนี้จะเป็นเสือตัวที่7ออกปี664ไหว้ครูปีนี้เนาะครับผมเนาะ อันนี้ผมก็ จำนวนการสร้างไม่แน่ใจเนาะครับผ้ายันเนาะแต่ติ๊กเกอร์ก็สร้างมาเยอะเหมือนกันเนาะ สร้างมาเยอะก็ติดรถติดลาได้ครับผม ไม่ต้องเอาไปหลวงพ่อไปแขวนก็ได้เนาะถ้าใครกลัวแบบโดนงัดรถโดนงัดอะไรเอาติ๊กเกอร์ไปก็ได้เอาจะติดหรือไม่ติดก็ได้เนาะอันนี้ก็ไปติดประตูห้องติดร้านค้าก็ได้ครับผมเนาะติดร้านค้า เนาะ ติดร้านค้าใครขายของอะไรเงี้ยติดร้านค้าติดอันนี้ก็ได้เนาะหรือไปบูชาบางคนใส่กรอบบูชานะครับเนี่ยใส่กรอบบูชาเลยก็มีนะครับผม มาเรามาชมตะกรุดดีกว่าเนาะพอดีมีเอามา2ดอกก็ราคายังไม่แรงครับผม นี่ตะกรุดก็ไม่แพ้กันกับพริกขี้หนูเนาะครับผม <laughs> ตะกรุดตัวนี้เนาะ สวยๆเล็กๆประมาณขนาดประมาณเล็กๆครับประมาณ1นิ้วนะครับผมเนาะเห็นไหม1นิ้วนะครับผมโอ้1เซน1นิ้วฝั่งนี้เนาะ <laughs> 1เซนประมาณ1เซนกว่าๆน้อยๆนะครับเนาะตีไป1เซนนะครับมีเลขมีโค้ดกำกับเนาะแต่ว่าจำนวนการสร้างนี่น้องไม่แน่ใจอาจจะไม่ถึง500มั้งครับอาจจะไม่ถึงเนาะไม่เกินนี้หรอกครับสร้างน้อยครับผมเนาะ นี่ครับ มาซูมอนุญาตซูมแป๊บหนึ่ง นี่ครับอันนี้ ตอกโค้ดตอกยันเนาะนี่ครับโค้ด นี่ครับ อันนี้โค้ดนี่ผมไม่แน่ใจนะครับ อันนี้จะเป็น122หมายเลขเนาะ ข้างในก็จานข้างในจานมือนะครับไม่ได้ปั๊ม ข้างในจานมือนะครับผูกได้นะครับผมเนาะสวยๆนะครับผมยังไม่ผ่านการใช้ครับผมนี่ครับ เนาะ นี่อันนี้ก็ต่อโคดเนาะ นี่ครับ295เนาะครับผม อันนี้ก็ราคาหลักร้อยอยู่ครับผมนี่ ยังไม่แพงครับผมน่าใช้ครับผมเอาผูกใส่พวงกุญแจผูกก็สวยครับผมทำใส่ห้อยเอว ก็ได้เนาะ ใส่กรอบห้อยเอวเล็กๆนี่ครับประมาณ1 เซนเนาะ ครับผม ถ้าใครสนใจก็ทักมาครับผมเนาะ อันดับสุดท้ายน้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องด้วยนะครับผมเดี๋ยวน้อง จะมีคลิปหนึ่งเนาะน้องกำลังทำอยู่น้องตัดต่อไม่เป็นอาจจะต้องขออภัยด้วยเนาะพอดีจะมีหัวเลดเนาะจะมีหัวเลดถ้าใครชอบก็ทักมาหัวเลดเนาะเดี๋ยวทำตัดคลิปวิดีโอให้ดูเนาะครับผมอีกคลิปหนึ่ง สุดท้ายนี้ก็กราบขอบพระคุณครับ